สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 ธันวา 2565 นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวยางขนาด 1.5 นะครับของ RC4 นี่ดอกมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นขนาด 1.5 นะครับ เป็นความสูง 92.4 กว้าง 35 นะครับ ความกว้าง 35 ลักษณะดอกของ ยางรุ่นนี้เนี่ยก็ มีดอกยาง 3 แบบนะครับอยู่ใน 1 ยางนี้นะครับ เพราะว่า 1 ก็คือจะมีดอกด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นดอกลักษณะที่เป็นแหลมๆนะเอาไว้จิกด้านข้างนะครับ มีระยะห่างพอสมควรนะครับ ห่างกันแต่ละดอกก็ประมาณสัก เซนหนึ่งครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี ดอก อีก2แบบนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมว่าดอกมันจะ แปลกกว่ารุ่นอื่นนะครับ เพราะว่าดอกมันจะมีปกติดอกยางด้านบนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆมันก็คือแบบว่าวางสัดส่วนไว้ให้มันเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ไม่เหมือนนะครับ อันนี้มีด้านหนึ่งจะเป็นขีดๆนะแล้วก็อีก2ฝั่งเนี่ยก็จะเป็นก็คือมันจะมี ความห่างของดอกยางมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นดอกคนละแบบนะครับ ก็เอาไว้ยึดเกาะได้ดีนะครับ นี่เป็นลิขสิทธิ์ของ Goodyear นะครับ Goodyear ก็จะมีสติ๊กเกอร์ Goodyear ให้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ย ก็มีความ เหนียวนุ่มนะครับ ก็คือเป็น สเปคของเขาก็คือมันจะเป็นความเหนียวก็คือ x2 นะครับ แล้วก็ S แล้วก็ยกกำลัง3นะครับ ก็คือเป็น super soft นะครับ แล้วก็ super sticky แล้วก็ super grippy นะครับ ก็คือมีความนิ่มนะมีความนิ่มนะครับ เหนียวนะครับ แล้วก็มีความ grippy นี่คือความการยึดเกาะนะพื้นผิวได้ดีนะครับ ก็อันนี้ก็คือ คุณสมบัติก็คือ x2 นะแล้วก็มี S นะครับ ยกกำลัง3เนี่ยก็คือเป็น คุณสมบัติที่สูงสุดของ RC4 นะครับที่เขาใส่ลงมาในยางนะครับ เพราะว่าบางรุ่นก็จะมีแค่ soft ก็คือมีความนิ่มแล้วก็มีความเหนียวนะครับ แต่อันนี้มี3คุณลักษณะในยางอันเดียวกันนะสำหรับท่านที่ชอบยางที่มีขนาด ไม่สูงนะครับ อันนี้คือสูงแค่ 92.4 เองนะครับ ก็ แล้วก็ใส่กับล้อ 1.5 นะครับ ก็ รหัสของมันก็คือ ZT0159 นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Goodyear นะครับ MT 51.55 Scale Tire นะครับ ราคาก็คือคู่ละ 1190 บาทครับ 1190 นี่ลักษณะดอกยางก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมี ภาพนิ่งลงมาใน YouTube ดูให้ดูนะครับในวิดีโอของเรานะครับ นี้ ก็ สำหรับความแน่นของฟองน้ำเนี่ยผมว่ารับน้ำหนักตัว รถที่เป็น body แข็งสบายๆมีความแน่นนะครับ ฟองน้ำด้านในเป็นฟองน้ำชั้นเดียวนะครับ ก็ สำหรับรถ1คันก็ต้องการ2ถุงนะครับ ซื้อ2ถุงเลย ก็อย่างอื่นก็ ไม่มีและมีสติกเกอร์ ดอกยาง3แบบนะครับก็ประมาณนี้สำหรับท่านที่หายาง 1.55 สำหรับรถที่เป็นรถ RC4 เนี่ยถ้า ปกติเขาจะทำรถมาใส่กับยาง 1.55 เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีดอกในรูปหลายรูปแบบนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยาก จะใส่แบบนี้หรือว่าท่านที่ไม่มีล้อขนาด 1.5 เป็น 1.9 เนี่ยอยากจะมาใส่ 1. ล้อหนึ่งไอ้ยาง 1.5 เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนล้อด้วยนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบรถแบบคลาสสิกนะครับมันก็จะมีลักษณะที่ เส้นผ่านศูนย์กลางไม่สูงนะครับ 92.4 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ของเราจะมี 4 ช่องทางในการติดตามนะครับ มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ 4 ช่องทางใช้ชื่อเดียวกันก็คือชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ HD Alien เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ